ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
ลัคนาราศีต่อไปถัดจากลัคนาราศีธนูคือลัคนาราศีอะไรตอนนี้เป็นลัคนาราศีที่6แล้วนะครับ นะ ลัคนาราศีอะไรลัคนาราศีมีนอ้าวมีนมีใครลัคนาราศีมีนบ้าง นะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแบ่งปัน กันไปเยอะๆนะครับเพื่อนๆท่านอื่นจะได้ดูด้วยนะครับลัคนาราศีมีนลัคนาราศีมีน นะลัคนาราศีมีนคุณมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือน นะครับพฤหัสยังคงอยู่ในภพวินาศแล้วก็มีดาวถึง3ดวงไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ดาวพุธและดาวอังคาร ไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้านั่นก็คือภพที่10ดาวถึง3ดวงไปอยู่ในภพการงานแสดงว่าจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งเรื่องงานที่จะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันมีโอกาสที่จะมี2เรื่องเข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวลัคนาราศีมีนแบบพร้อมๆกัน นะครับมีโอกาสที่จะมีนะครับเรื่องเข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวลัคนาราศีมีนแบบพร้อมๆกัน นั่นก็หมายความว่าชาวลัคนาราศีมีนคุณมีโอกาสจะได้เริ่มต้นใหม่ๆในเรื่องของการงานนะครับ มีโอกาสจะได้เริ่มต้นใหม่ในเรื่องของการงานยกตัวอย่างเช่น จู่ๆก็เบื่องานเก่า ไม่แฮปปี้อยากจะไปเริ่มอะไรใหม่ๆอันนี้คือประการที่1ประการที่2นะครับประการที่2ดาวการเงินไปลอยอยู่ในเรือนการงานนั่นหมายความว่า นะครับนั่นหมายความว่า อาจจะมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจในเรื่องการเงินการทอง นะครับเหตุมันมาจากการเงิน นะครับเป็นหลักเหมือนกับว่าเฮ้ยเราอยู่ตรงนี้เราได้เท่านี้ถ้าเราไปที่ใหม่เราจะได้มากกว่าหรือเปล่าอะไรทำนองนี้แหละ นี่ก็คือชาวลัคนาราศีมีน แล้วก็มีดาวอีก2ดวงที่ไปอยู่ในเรือนลาภะนะครับนั่นก็คือดาวเสาร์และดาวอาทิตย์ ไปอยู่ในเรือนลาภะซึ่งทั้งสองดวงนี้เป็นดาวคู่ธาตุไฟ นะครับเท่ากับว่าชาวลัคนาราศีมีนดาว ทั้งหมดนะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับน่าจะมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนหรือขยับขยายงานไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งแน่ๆนะครับหรืออย่างน้อยที่สุดคือจะต้องมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างในเรื่องของการงาน นะ ชาวลัคนาราศีมีนนะครับช่วงวันที่1ถึงวันที่10นะเป็นช่วงที่คุณจะใช้จ่ายเงินทองสิ้นเปลืองมีรายจ่ายเข้ามาเยอะ1ถึง10มกราคมนะครับ จะเป็นช่วงที่คุณนั้นเหมือนกับว่า มีรายจ่ายเบี้ยบ้ายรายทางตลอด แต่จะกลับมา control เรื่องเงินได้ตั้งแต่วันที่11มีนาคมไปจนถึงประมาณกลางๆเดือน11มกราคม ไปจนถึงประมาณกลางๆเดือนมกราคมแล้วก็จะไปมีรายจ่ายอีกครั้งหนึ่ง ตอนก่อนจะหมดเดือนมกราคมช่วงประมาณนั่นแหละ27 28 29 30 31นั่นแหละช่วงนั้นมีโอกาสที่จะมีรายจ่ายแบบที่คุณเองนั้น control ไม่ได้ นะครับแต่สิ่งที่ผมมองเห็นชัดเจนที่สุดนะครับชาวมีนมีโอกาสได้เริ่มงานใหม่จริงๆจะมีโชคดีบางอย่างในเรื่องของการงานเข้ามาแน่ๆนะครับแต่ความหมายมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าดาวเจ้าตัวเนี่ยเดินเป็นวินาศและดาวเจ้าเรือนการงานก็เดินเป็นวินาศด้วย มันคงเป็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างจากความอึดอัดใจที่มีอยู่ นะครับคงจะไม่ใช่ว่าจู่ๆแล้วจะเปลี่ยนหรอกมันอาจจะอึดอัดใจในเรื่องรอบๆตัวเรื่องเงินเรื่องคนเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะทำให้เรานั้นจะต้องตัดสินใจบางอย่างในเรื่องของการงานในเดือนมกราคม ส่วนในเรื่องของความรักนั้นดาวเจ้าเรือนความรักไปเป็นประนะครับปุบปูปะปะแล้วก็ไปอยู่กับดาวอีก2ดวง แปลความหมายว่าชาวลัคนาราศี มีน นะครับดาวทั้ง3ดวงนี้ไปตีโกนกับดาวมฤตยูด้วยมีโอกาสที่จะมีความรักเข้ามาแต่จะเป็นการคบกันแบบแอบๆไม่เปิดเผยมีโอกาสจะพบรักจากโซเชียลก็เป็นไปได้ แล้วนี่ก็คือชาวลัคนาราศีมีนนะครับส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วพยายามเอาใจใส่กันสักนิดหนึ่งนะครับมันเหมือนกับมันห่างเหินทางความรู้สึกอยู่ไม่มากก็น้อยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะอ้าว ถัดจากลัคนาราศีมีนแล้วนะครับต่อไปเป็นลัคนาราศีอะไร ถัดจากลัคนาราศีมีนแล้วต่อไปเป็นลัคนาราศีอะไร นะครับ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล